รังกระจาบโลนแกว่งตามแรงไหว เหมือนเหช้าอารมณ์ยามลมไกว เคล้าเสียงไผ่ผิวแผ่วแจ้วจำเรียง พ่อแม่นกปลุกถนอมกล่อมลูกน้อย หวนละห้อยหวิวหวานกังวานเสียง นกน้อยนอนซ้อนแอบอยู่แนบเคียง ซึ่งสำเนียงน้ำคำแม่รำพัน ลูกหลับนอนผ่อนเพลียเสียเถิดเจ้า แม่จักเฝ้าหูกล่อมถนอมขวัญ รังน้อยนี้พี่ชื่นทุกคืนวัน รับสุขสันต์กันมาประสาเรา จงหลับเรียงเคียงข้างเหนือฟางฟูก หลับเถิดลูกหลับเถิด
เหช้าอารมณ์ยามลมไกว เคล้าเสียงไผ่ผิวแผ่วแจ้วจำเรียง พ่อแม่นกปลุกถนอมกล่อมลูกน้อย หวนละห้อยหวิวหวานกังวานเสียง นกน้อยนอน ซ้อนแอบอยู่แนบเคียง ซึ้งสำเนียงน้ำคำแม่รำพัน ลูกหลับนอนผ่อนเพลียเสียเถิดเจ้า แม่จักเฝ้าอยู่ ถนอมขวัญ รังน้อยนี้พี่ชื่นทุกคืนวัน รับสุขสันต์กันมาประสาเรา จงหลับเรียงเคียงข้างเหนือฟางฟูก เคล้าเสียงไผ่
พ่อแม่นกปลุกถนอมกล่อมลูกน้อย หวนละห้อยหวิวหวานกังวานเสียง นกน้อยนอนซ้อนแอบอยู่แนบเคียง ซึ้งสำเนียงน้ำคำแม่รำพัน เหมือนเหช้าอารมณ์ยามลมไกว เคล้าเสียงไผ่ผิวแผ่วแจ้วจำเรียง พ่อแม่นกปลุกถนอมกล่อมลูกน้อย หวนละห้อย หวิวหวานกังวานเสียง นกน้อยนอนซ่อน
เหมือนเหช้าอารมณ์
อยู่แนบเคียง
ยามลมไกว เคล้าเสียงไผ่ผิวแผ้วแจ้วจำเรียง พ่อแม่นกปลุกถนอมกล่อมลูกน้อย หวนละห้อยหวิวหวานกังวานเสียง นกน้อย
รางกระจาบโลนแกว่งตามแรงไหว
ซ่อน
เหมือนเหช้าอารมณ์ยามลมไกว เคล้าเสียงไผ่พลิ้วแผ่ว แจ้วลำเลียง พ่อแม่นกปลุกถนอมกล่อมลูกน้อย หวนละห้อยหวิวหวานกังวานเสียง นกน้อยนอนซ่อนแอบอยู่แนบเคียง ซึ่งสำเนียงน้ำ
อัสโตมิเลีย อัศจรรย์ อาจารย์ อาณาจักร อาตมา อารยธรรม อารักขา อาวรณ์ อาวุธ อาสัญ อาสา อำนาจ อำมาตย์ อิจฉา
อัศจรรย์ อาจารย์ อาณาจักร อาตมา อารยธรรม อารักขา อาวุธ เอ้ย อาวรณ์ อาวุธ อา
你太乖乖，好奇你这一回，喜欢你对感情，描着难图未来，也喜欢你坦坦荡荡，爱与不爱都很坦白。我好奇你很呆呆，好奇像个怪胎，喜欢你与世俗格格不入例外，也喜欢你疯狂，也像个小孩，对事情认真的帅。我好奇你太乖乖，好奇。